ครับ วันนี้เรามาทำข้าวผัดเด็กกันครับ ก็เครื่องปรุงก็จะมีเป็นซอสสำเร็จรูปนะครับ เอาไว้ผัดของเด็กเลยนะครับ มีข้าวนะครับ มีไข่สองฟองนะครับ ทำไข่ดาวฟองหนึ่ง เอามาผัดข้าวผัด แล้วก็มีต้นหอมนะครับ หมูสับ แล้วก็มีกระเทียมโรยนิดหนึ่งครับผม มาเริ่มทำกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำไข่ดาวกันก่อนนะครับ ก็ ตั้งกระทะครับ วอร์มกระทะให้ร้อนตามสูตร เพื่อจะให้ตัวไข่มันไม่ติดกระทะนะครับ สูตรนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ กระทะร้อนนะครับ น้ำมันเย็นนะครับ รับรองไข่ไม่ติดแน่นอนนะครับ พอกระทะร้อนได้ที่นะครับ เราก็เทน้ำมันนะครับ ออกไปก่อน นะครับ โอเค จากนั้นเรา ใส่น้ำมันลงไปจิ๊ดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ตอกไข่เข้าไปเลย กระทะร้อนจริงครับ ควันขโมงเชียว ตรงนี้ก็ทอดไข่ปกตินะครับ ก็ แล้วแต่เลยนะครับ จะทอดให้สุกทั้งสองด้านหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ ลองเอาไป ใช้ดูนะครับ สังเกตนะครับ กระทะมันก็จะไม่ติดนะครับ อย่างที่ผมบอกนี่ ลื่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็รอนิดนึงครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็ต้องเดาว่าลูกเราจะชอบแบบไหน นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ลื่นปลื้ด ลื่นปลื้ด ครับ ก็ ถ้าไม่อยากให้มันกรอบมากก็หรี่ไฟลงมานะครับ แล้วก็พอได้ที่แล้วเราก็จะ เอาไข่นะครับ ตักไปพักก่อนนะครับ โอเค ผมจะเอาไข่ไปพักไปก่อน โอเคครับ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นขั้นตอนการทำข้าวผัดแล้วนะครับ เราก็ เตรียมกระทะเหมือนเดิมครับ จริงๆกระทะร้อนเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ครับผมจะเทน้ำมันเพิ่มนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะผัด ตัวหมูด้วยนะครับ โอเค ก็โรยกระเทียมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปผัดได้เลยครับ ตรงนี้ก็ไฟเบานะครับ ค่อยๆผัดไปให้หมูสุกนะครับ มีเสียงเด็กหิวโผล่เข้ามานะ ตรงนี้ก็ ผัดไปเรื่อยๆครับ อันนี้ไม่มีอะไร ผมก็ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะครับ แล้วพอได้ที่แล้วนะครับ ก็ ตอกไข่เข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะเอาข้าวนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาเข้ามาผัดเพื่อให้มันผสมเข้าไปกับไข่ได้นะครับ อันนี้สังเกตนะครับ ไข่ก็ยังไม่ได้สุกนะครับ ก็ผมใส่ข้าวได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ผัดไฟแรงได้เลยครับ ตอนนี้ ตรงนี้ผมก็หรี่ไฟนะครับ ก็ เดี๋ยวเตรียม ใส่เครื่องปรุงสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ตัว ซอสนะครับสำเร็จรูปนะครับของเด็กเลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ใส่ไปประมาณ สองช้อนชานะครับ ไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่ จากนั้นก็ค่อยๆคนครับ ให้มันเข้าไปคลุกกับตัวข้าว นะครับ ทีนี้ผมปรุงเพิ่มนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมนะครับที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ก็ เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ข้าวผัดเบบีของเรา เรียบร้อยครับ ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ เสิร์ฟนะครับ ตักใส่จานให้คุณหนู จากนั้นก็เอาไข่ที่เตรียมไว้นะครับ มา ตักใส่ตัวข้าวได้เลยครับ เราก็จะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัดหมูสับไข่ดาวครับ